สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ครับนิตยสาร Sight and Sound ที่เป็นนิตยสารในเครือของ British Film Institute นะครับก็จะมีการจัดอันดับ 50 ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีจากการโหวตของนักวิจารณ์ครับ ซึ่งในปี 2022 นี้ก็มีผลงานที่มาจากฝีมือของนักทำหนังจากเอเชีย เข้าติดโผรายชื่อกันหลายเรื่องทีเดียวครับ
내가 그렇게 만만합니까?
내가 그렇게 나쁩니까?
살인은 흡연과 같아서.
โดยผลงานที่ติดอันดับสูงที่สุดของนักทำหนังจากเอเชียในปีนี้ เป็นฝีมือของปาร์คชานวุกผู้กำกับหนังจากเกาหลีใต้ นั่นก็คือ Decision to Leave งานที่ไปชนะรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานปีล่าสุดอีกด้วยครับ ซึ่งถูกโหวตให้เป็นหนังยอดเยี่ยมแห่งปีในอันดับที่ 3 รองลงมาตกเป็นของ RRR ภาพยนตร์แอคชั่นสุดโม้นะครับ เรื่องราวของคู่หูนักปฏิวัติอินเดีย ที่เป็นขวัญใจผู้ชมทั่วโลก ผลงานของ SS ราจามูลี ติดอยู่อันดับที่ 9 ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ถือเป็นผลงานจากนักทำหนังจากเอเชียที่ติดอันดับสูงที่สุดของปีนี้ครับ
Of all the places I could be, I just want to be here with you.
ในปีนี้ครับยังมีผลงานอย่าง Everything Everywhere All at Once นะครับผลงานภาพยนตร์ที่กำกับโดยแดเนียล ควานผู้กำกับหนังเชื้อสายเอเชีย ซึ่งนำแสดงโดยมิเชลโยในบทของแม่บ้านเอเชียนอเมริกัน ที่ถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลัง แต่ก็พบว่าเธอกำลังเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายของมิติคู่ขนาน ซึ่งนี่เป็นภาพยนตร์ที่เป็นตัวเต็งในหลายเวทีรางวัลครับ ทั้งปีนี้และปีหน้า อีกทั้งยังทำรายได้ไป 103 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ครองสถิติภาพยนตร์อินดี้ที่ทำเงินสูงที่สุดของปี 2022 ครับยังมีผลงานที่ได้รับกระแสตื่นเต้นนะครับมาจากปลายปีที่แล้วอย่าง Memoria นั่นก็คือผลงานของผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย อภิชาติพงศ์วีรเศรษฐกุลครับ ซึ่งนำแสดงโดยนักแสดงฮอลลีวูดทิลดาสวินตัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รางวัล Jury Prize จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานปี 2021 เรื่องราวของ Expat สาวที่ได้ยินเสียงประหลาดในหัวหลังย้ายมาทำงานใน โคลัมเบีย
Drilled into her head to release bad spirits.
ซึ่งติดอยู่ในอันดับที่ 35 และสุดท้ายครับคือ The Novelist Films ผลงานของฮงชานชูผู้กำกับรุ่นใหญ่เกาหลีใต้ ที่เล่าเรื่องราวผ่านบทสนทนาของนักเขียนนิยาย ผู้กำกับหนังและนักแสดงสาว ใน list ของ Sight and Sound หนังจากเอเชียยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีผลงานของพ่อลูกปานาฮีจากอิหร่าน นอกจากนี้ครับยังมีสารคดีสัตวแพทย์อาสาจากอินเดียรวมอยู่ด้วยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมและก็บทบาทที่เพิ่มมากขึ้นของภาพยนตร์เอเชียในวงการภาพยนตร์โลกครับ พบกับมองหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ